เอาละครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่น มาเริ่มกันเลย จะมาเล่นให้ถึงประมาณเท่าไหร่นะ 100 เวฟในครั้งเดียว เริ่มมา 49 เวฟนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 25 นาที คือเป็นอะไรที่โคตรว้าวเลย ป้องกันเครื่องแหลกก็จะต้องขออภัยนะ ต้องขยับเครื่องออกเลย โอ้ เงินมาเพิ่มเลย โอเค อัพทุกตัวแม็กหมดแล้ว แมวจอมเสือก กับเพื่อนจอมเบือก อะไรวะ เวฟ 40 นะครับ ตอนนี้ 26 นาฬิกา ดูไปด้วย เดี๋ยวจะตัดไปสักพักหนึ่ง โอเค ขอยังไม่ตัดนะ เดี๋ยวมันเด้งออก ที่ตอนนี้มาถึงเวฟอะไรแล้ว นี่ครับ แซนดิสมาแล้ว ตัวนี้ต้องช่วยหมัดกันต่อย มากันต่อยรัวๆ รัว ตัวนี้ก็อัพเต็มแล้ว เป็นตัวรัด นี่มันจะปรับทุกตัว ตัวรัด เฮ้ย มันแรงขึ้นปะเนี่ย โหดขึ้น ตัวไหนวะเมื่อกี้ปรับรัด ตัวนี้ เค เรียบร้อย มาอยู่เหมือนเดิม ไหวเปล่าไม่รู้ แต่ถ้ารู้ว่าจะแพ้ก็แพ้ไป เครื่องแหลกหน่อย โอ้โห รังสีอำมหิตมาถึงนี่เลย โคตรเจ๋ง ตัวอะไร อ๋อ แซนดิสตัวใหม่ ดูกันจะถึงเวฟไหน ถ้าถึงเวฟประมาณนี้ โคตรคุ้มเลยนะ งั้นเดี๋ยวตัดไปละกัน เนี่ยนะ แป๊บนึง แป๊บนึง ก็นะครับ ตอนนี้ไปเวฟที่ 53 เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีเงินที่เยอะกว่าเพื่อน มันเงินเยอะกว่าอีก น่าอิจฉามาก ถ้าดูจากแชท เริ่มกันเลย เริ่มใหม่ มา นี่ ตอนนี้นะฮะ จะให้นิ้วโป้งมัน มันถามคนไทยเปล่า มันบอกว่าไม่ อ้าว ทำไมตอบได้อะ อะไร มันไม่ใช่คนไทย มันบอกว่าฮะ ผมก็บอกว่า 555 55 ใช่ไหม อันนี้บอกว่า AI ตาม ก็บอกตามใจมัน นายคิดว่าคุ้มไหม ผมไม่ตอบ มันก็จุดๆ ไม่รู้จุดๆ เปล่า นายคิดว่าไหวไหม ผมถามนะ ก็มันบอกว่ามันก็ไม่รู้ ก็เลยบอกเค เป็นไง เพื่อน โอ้โห 30,000 โคตรชิลเลยว่ะ เพื่อนชิลคนเดียวไม่ได้นะ มา พามาออกสุดแมป ดูกันจะว่าได้ไหม โอเค ตอนนี้ 30,000 ไอ้เพื่อน เยอะกว่าอีก น่าอิจฉา ว่าเดี๋ยวนะ นึกอะไรไอเดียออกแหละ เดียออกแล้ว ไม่ใช่ไอเดีย ดี เดีย นี่ครับ จะขายซันต้านะ เพื่อให้มัน จะได้ไปไหว ก็ต้องมา หนึ่งครับ สอง สาม นี่ เงินเกินเพื่อนไปแล้ว อยู่ วางได้สามตัว ดูกันวางตัวไหน ตัวที่ผมจะวาง นี่เลย วางก่อนแล้วค่อยวาง 440 มาแล้ว แต่ก็อาจจะกาก บางทีมันจะบอกว่าจะมารู้นะ ความกากของข้านะ วางได้ไหม อีกตัวเดียวนะ นี่ ต่อไปจะวางตัวไหน ก็ตัวนี้อยู่แล้ว ตัวนี้เลย นี่วางซับอีกเรื่อยๆ ถูกแม็กคือนั่นเลย จบนี่แค่นี้ ขอไปกินหมูกระทะก่อนนะครับ แล้วตัดไปตอนกิน
บ้านเลขที่ไม่เจอ
หมู 1 กิโล
ก็เลยตายกันหมดเลย ระวัง เดี๋ยวมันมา เชื่อปลาอี นี่เราออกมาหา
ไอ้คนเขียนบทให้มันพูด
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
ดำเหรอ ที่ดำ
เสียงอะไรอะ ข้างล่าง ระวัง ข้างล่าง
เพราะว่ากินหมูกระทะอยู่ มา ลงมาก่อน จะตัดไปตอนถึงเวฟเท่าไหร่ จะตัดไปตอนจบ
มีสาระมาก
แพ้แล้ว
เฮ้ย นี่ไง เจ้าของบ้านเดินผ่าน กดอะไรอะ กด D ดับเหรอ